ครับผมฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะตรงนี้ค่ะคุณพี่ อะไรนะคะ
จากที่ไหนนะครับผม
อะไรนะ
อันนี้จากที่ไหนนะครับ
เรื่องฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทในเครือของแอปพลิเคชัน LINE ค่ะคุณพี่ หรือว่าบริษัท PSF Extra จำกัดนะคะ เป็นบริษัทนำโฆษณาค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับ
ค่ะเราไม่ทราบว่าคุณพี่เนี่ยเข้าใจกิจกรรมและรายละเอียดที่น้องอธิบายให้คุณพี่ฟังไปเมื่อสักครู่ไหมคะ
ไม่ยังไม่เข้าใจครับลอง แจ้งรายละเอียดได้ไหมครับว่ายังไงบ้างครับผม
ค่ะ น้องขออนุญาตอธิบายให้คุณพี่ฟังใหม่อีกรอบนึงได้ใช่ไหมคะตรงนี้
ครับได้ครับผมรบกวนอธิบายอีกรอบเนาะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะคือน้องเนี่ยโทรมาแจ้งกิจกรรมค่ะคุณพี่ที่เกี่ยวกับการโปรโมทสินค้าในแอปพลิเคชัน LINE นะคะแล้วน้องอยากให้คุณพี่อะค่ะได้เข้ามารับชมคลิปโฆษณาสินค้าของทางบริษัทเราค่ะผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ในแพลตฟอร์ม Line Voom ซึ่งแพลตฟอร์ม Line Voom นะคะตรงเนี้ย มันคือการตลาดรูปแบบใหม่ของทาง LINE นะคะถ้าเราอยากให้คุณพี่อยากชมเสร็จแล้วก็ช่วยกดสติกเกอร์กดติดตามเพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวให้กับสินค้าค่ะ ตรงนี้นะคะคุณพี่ทางบริษัทเราเนี่ยจะมีค่าตอบแทนให้คุณพี่350 บาทต่อคลิปที่สำคัญเนี่ยคุณพี่จะไม่เสียค่าสมัครอย่างกิจกรรมตรงนี้นะคะคุณพี่ยังทำในช่วงเวลาไหนก็ได้ค่ะตามที่คุณพี่สะดวกและว่างเลยตรงนี้คุณพี่พอเข้าใจได้มากขึ้นไหมคะ
อ๋อครับก็คือเป็นไลน์ใช่ไหมฮะก็คือให้ดูคลิปในไลน์แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องไม่ทราบว่าคุณพี่เนี่ยพอที่จะเห็นคำว่า
อ๋อ
Line Voom ผ่านตาในแอปพลิเคชัน Line ไหมคะตรงนี้
อ๋อครับครับเคยเห็นอยู่ครับผม
ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยคุณพี่ลองสังเกตดูดีๆนะตรงนี้มันจะเป็นการตลาดรูปแบบใหม่เขาเนี่ยมักจะเอาสื่อโฆษณาหรือว่าคลิปสั้นๆนะคะเอาไปปล่อยในนั้นนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวหรือว่ายอดกระแสอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
คุณพี่เคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมตอนนี้มันจะมี
งั้นตรงนี้น้องไม่ทราบว่าจะขอ
ครับ
ตรงนี้น้องไม่ทราบว่าจะขออนุญาตรบกวนคุณพี่อะค่ะ add ไลน์เข้ามารับตัวอย่างกิจกรรมและรายละเอียดอะค่ะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ไหมคะตรงนี้
อ๋อได้ครับผมก็ให้ add ไลน์ตัวนี้มันมีค่าสมัครอะไรไหมครับผมตัวนี้ครับ
มากค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณพี่ไม่เสียค่าสมัครนะคะ
อ๋อครับ add ขั้นตอนคือ
เนี่ยมันจะเป็น
ผม add ไลน์แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับผมตัวนี้ครับ
add ไลน์คุณพี่เนี่ยเคยเพิ่มเพื่อนจาก ID ไลน์หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ไหมคะ
เออเคยครับผม
ค่ะงั้นตรงนี้น้องรบกวนคุณพี่นะคะกดเข้าไปที่หน้าหลักนะคะคุณพี่เนี่ยเข้าไปถึงหน้าที่จะเพิ่มเพื่อนจากไลน์ ID แล้วเนี่ยบอกน้องนะคะเดี๋ยวน้องจะบอก ID ไลน์คุณพี่ค่ะได้ไหมคะ
อ่า ครับครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ
ถ้าคุณพี่เข้าไปถึงหน้านั้นแล้วเนี่ยบอกน้องนะคะเดี๋ยวน้องจะบอก ID ไลน์คุณพี่สี่ตัวสั้นๆนะคะ
อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ครับขอเป็นID ไลน์ครับ
พร้อมพิมพ์แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ครับผมพร้อมพิมพ์แล้วครับ
ค่ะ ID Line ทางเราเนี่ยจะมีแค่4ตัวไม่มี at นำหน้านะคะ ถ้ามันเด้ง underscore หรือว่า at มาค่ะ ให้คุณพี่ลบออกนะ แล้วก็ใส่2ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว C cat แมวตัว P เล็ก1ตัวนะคะ แล้วตามด้วยตัว A at มดตัวเล็ก1ตัวค่ะ
ขอทวน
และตามด้วยหมายเลข4นะคะ
ขอทวนใหม่ได้ไหมครับยังไงนะครับผม
ได้ค่ะ2ตัวแรกนะคะจะมี
ครับ
ตรงนี้นะคะ ID Line ทางเราจะมี4ตัวไม่มี at นำหน้า ถ้ามี underscore หรือว่า at ขึ้นมาให้คุณพี่ลบออกนะคะ
อ๋อตัวอะไรนะครับ
ใส่ at นะ
ตัวอะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินครับผม
แล้ว2 ตัวแรก 2ตัวแรกจะเป็นตัว C cat แมวค่ะ
อ๋อตัว C cat แมวเอา C C แล้วอะไรอีกครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
C C แล้วตามด้วยตัว A ตัวเล็ก1ตัวค่ะ แล้วตามด้วยหมายเลข4ค่ะ
อ่า C A แล้วก็ C 4เหรอครับ
ไม่ค่ะ ตัว ID Line มีแค่4ตัวนะคะ2 ตัวแรกจะเป็น
ครับ
C cat แมวตัว P เล็ก2ตัว แล้วตามด้วยตัว A และตามด้วยหมายเลข4ค่ะ ID Line ตรงนี้ ทันไหมคะ
อ๋อไม่เจอฮะผม C เดี๋ยวก่อนนะครับ C A อะไรนะ
ตัว C 2ตัวค่ะ C C A แล้วก็หมายเลข4ค่ะ
อ๋อตัว C สองตัวต้องบอกว่า double C อย่างงี้ป่ะสองตัวอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ ดับเบิล
double C แล้วก็ A แล้วก็ C ใช่ไหม
นะคะตัว P เล็กค่ะ ตัว A P เล็ก แล้วก็หมายเลข4
อ่าครับก็คือพิมพ์อย่างนี้เนาะ double C C C A แล้วก็4ครับมันจะขึ้นว่า A พรทิพาครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณเอพรทิพาเป็นพนักงานทางเรานะคะ รบกวนคุณพี่กดเพิ่มเพื่อนและส่งข้อความไปหาพนักงานทางเราว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ นี่คุณพี่พอทำได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ให้ผมพิมพ์ว่ายังไงนะครับตัวนี้ครับ
พิมพ์ไปว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ส่งไปให้พนักงานทางเราค่ะ ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อพิมพ์ว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ตรงนี้คุณพี่เพิ่มเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเพิ่มไปแล้วครับ
ส่งข้อความไปหรือยังคะตรงนี้
ส่งไปแล้วครับขอรายละเอียดเพิ่มครับผมตัวนี้ครับ
ค่ะตรงนี้ถ้าคุณพี่ส่งไลน์ส่งข้อความไปแล้วเนี่ยคุณพี่รอสัก1 ถึง 2 นาทีเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยพนักงานทางเราจะส่งรายละเอียดให้คุณพี่ได้อ่านซึ่งถ้าตรงนี้คุณพี่อ่านแล้วค่ะมีอะไรไม่เข้าใจสอบถามพนักงานทางเราได้นะคะหรือถ้าตัดสินใจยังไงเนี่ยก็แจ้งพนักงานทางเราได้ค่ะ ตรงนี้คุณพี่พอเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับแล้วก็ผมนี่ก็คือผมต้องดูคลิปหรือว่ายังไงนะฮะขั้นตอนการทำงานของผมอะครับ
ตรงนี้เนี่ยกิจกรรมตรงนี้ก็คือคุณพี่เข้าไปรับชมคลิปนะคะ ชมคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์กดติดตามกดสติกเกอร์เพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวยอดกระแสหรือว่ายอดไลค์นะคะ
ครับ
คุณพี่พอเข้าใจใช่ไหมคะ
อ๋อพอเข้าใจครับผม
ตรงนี้ค่ะถ้าคุณพี่ชมเสร็จแล้วอะไรแบบนี้เดี๋ยวพนักงานทางเราเขาก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่าเนี่ยจะทำยังไงบ้างต้อง อาจจะมีการแคปหน้าจอให้ ทางเราด้วยนะคะว่าคุณพี่เนี่ยชมเสร็จแล้วจริงๆดูจบแล้วกดไลค์เสร็จแล้วอะไรแบบนี้ค่ะงั้นให้ทางเราดูด้วยเพื่อเป็นการยืนยันนะ
อ๋อ ครับผม
เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นตรงนี้ค่ะคุณพี่ถ้าพนักงานทางเราเนี่ยสอบถามคุณพี่นะคะว่าคุณพี่เนี่ยได้ ID Line เขามาจากไหนหรือว่าคุณพี่เนี่ยกดเข้าไปเขาเนี่ยได้ยังไง
ครับ
พี่ก็แค่แคปเบอร์มือถือที่น้องติดต่อไปหาคุณพี่อยู่ตอนนี้ค่ะแคปแล้วก็ส่งไปให้
ครับ
ทางเราได้นะคะแล้วก็บอกว่าทางน้องเนี่ยน้องได้โทรไปหาคุณพี่หรือว่าติดต่อไปหาคุณพี่เนี่ยได้นับ ค่ะขออภัยค่ะได้แนะนำกิจกรรมตรงนี้มาให้คุณพี่นะคะ
อ๋อครับ
พอเข้าใจใช่ไหมคะตรงนี้
เข้าใจครับแล้ว
ว่ามีท่าน
เบอร์ แล้วเบอร์ที่ให้ผมบอกอ่ะ0626620118น้องชื่ออะไรครับผม
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยชื่ออรัญญานะคะคุณพี่คะ
ชื่ออะไรนะครับ
อรัญญาคำบุญนะคะ ชื่ออรัญญาคำบุญค่ะ
วรัญญาใช่ไหมฮะ
อรัญญาค่ะ
อ๋ออรัญญาครับผมนามสกุลอะไรนะครับ
ค่ะ คำบุญค่ะอรัญญาคำบุญนะคะตรงนี้
คำปุ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะคำบุญนะออ่างสระอุไม่เอกนอหนูค่ะ
อ๋อ คำปุ่นใช่ไหมแล้วไอ้ผมเคยไอ้กดไลค์แต่ TikTok ไอ้ตรงนี้เป็นไลน์อะไรนะเรียกไลน์อะไรนะครับ
ได้ค่ะ อันนี้ LINE Voom ค่ะคุณพี่
อ๋อ อีละ
แพลตฟอร์ม LINE Voom นะ
ครับถ้ากดไลค์นี่ให้คลิปละกี่บาทนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะงั้น 30 ถึง 50 บาทต่อคลิปนะคะตรงนี้จะขึ้นอยู่กับว่าคลิปตรงนี้จะสั้นหรือว่าจะยาวค่ะ
อ๋อ
พอเข้าใจไหมคะ
ครับถ้าคลิปยาวได้กี่บาทนะครับ
งั้นตรงนี้น้องขอ
ถ้าคลิปยาวได้กี่บาทนะครับ
ยาวเนี่ยจะ50นะคะ50ค่ะ
อ๋อคลิปยาว50ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คลิปสั้นนะครับ
ตรงนี้ คลิปสั้นเนี่ย30นะคะคุณพี่ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ารายละเอียดของคลิปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
วางไปแล้ว <laughs> ถามเยอะเกิน